สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิว Mini Projector Unic UC68 นะครับสำหรับสเปคเจ้า Unic Projector นะครับ Mini Projector Unic UC68 เครื่องนี้นะครับตามสเปคที่เขา แจ้งมานะครับคุณผู้ชมครับความสว่างนะครับ 1,800 ลูเมนนะครับแล้วก็หลอดเป็นหลอด LED นะครับ สามารถใช้ได้ถึง 20,000 ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถฉายภาพยนตร์ติดต่อกันได้ถึง 6 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูช่องต่อต่างๆนะครับตัวนี้เป็นช่องต่อสัญญาณเสียงนะครับสัญลักษณ์หูฟังนะครับ เป็นช่องต่อสัญญาณเสียงไปเข้าแอมนะครับตัวนี้เป็น AV เหลืองแดงขาวนะครับช่องต่อ AV เหลืองแดงขาวก็คือสายนี้นะครับเชื่อมเสียบ AV แล้วก็ไปนำสัญญาณจากเครื่องเล่นDVD มานะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ Unic UC68 Mini Projector นะครับมีรีโมทมีอะไรมาแกะกล่องรีวิวเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับอันดับแรกเลยผมจะทำการทดสอบนะครับด้วยการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับอันดับแรกให้เรากดเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดเครื่องโปรเจคเตอร์ขึ้นมาก่อนเลยนะครับนี่ครับติดหน้าจอติดขึ้นมาแล้วนะครับแสงก็ออกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ แล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็มาแตะที่ Wi-Fi ของโทรศัพท์มือถือเรานะครับแตะที่ Wi-Fi นะครับ หลังจากที่แตะที่ Wi-Fi แล้วนะครับในหน้าจอนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับตัวสีฟ้านะครับอยู่ริมทางด้านขวามือคำว่า Miracast นะครับภาษาอังกฤษนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับขวามือมีรูปจอโทรศัพท์มือถือกับคอมพิวเตอร์นั่นเองแล้วก็มากดตรงลูกศรตรงนี้นะครับมาทางขวามือนะครับนี่ครับลูกศรขวาซ้ายนะครับซ้ายขวา ล่างบนแล้วก็โอเคปุ่มกลางให้เราเลื่อนลูกกดลูกศรตรงนี้นะครับ มาทาง ขวามือนะครับคำว่า Miracast นะครับเอาเลื่อนมาเลยครับปึ๊บนี่ครับตรงนี้แล้วกดปุ่มโอเคนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อมันมา แล้วก็กดปุ่มโอเคตรงนี้ครับ Miracast ปึ๊บ นี่ครับมันก็มาแล้วมันจะมาหน้านี้นะครับหลังจากมาหน้านี้แล้วเราก็มาเชื่อมต่อนะครับทำการเชื่อมต่อนะครับกับ โทรศัพท์มือถือเราผมใช้ยี่ห้อ ซัมซุงนะครับมันจะต้องไปที่คำว่า NFC and Sharing นะครับแล้วก็มา Screen Mirroring นะครับมันก็จะทำการค้นหาสัญญาณนะครับเห็นไหมครับมันค้นหากำลัง connecting to Lollipop โปรเจคเตอร์เครื่องนี้ชื่อ Lollipop นะครับเมื่อมันเห็นมันก็จะเชื่อมต่อให้นะครับ Connected เรียบร้อยนะครับหน้าจอมือถือก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือเราแล้วนะครับนี่ครับ เป็นโทรศัพท์มือถือเราแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นมือถือมาเรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้เราจะเข้า YouTube นะครับ ไปเลยครับไป YouTube นะครับ YouTube ไปปุ๊บแล้วก็มาที่ playlist ดูสิครับมาชมภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ มาดูหนังตัวอย่างกันครับมีเรื่องอะไรบ้างเรื่องตัวอย่างตัวนี้นี่ครับผมเปิดภาพยนตร์ตัวอย่างขึ้นมานะครับเดี๋ยวทำให้เต็มจอครับ ปึ๊บนี่ครับเต็มจอแล้วครับดูครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับดูครับ นี่ครับภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ มาแล้วครับดูสุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟ ผมเปิดไฟไว้อยู่ปิดไฟครับ โอ้โหดูแจ่มเลยครับไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับดูครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับคุณผู้ชมครับสุดยอดครับคุณผู้ชม นี่ครับ ภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ นี่คือ Mini Projector Unic UC68 ครับคุณผู้ชมครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ แบบไร้สายนะครับสามารถฉายติดต่อกันได้6ชั่วโมงนะครับ หลอด LED สามารถใช้ได้ 20,000 ชั่วโมงนะครับใช้กันยาวๆลืมไปเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับ ปิดไฟฉายนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าไม่ขี้เหร่ครับสำหรับ Mini Projector Unic UC68 ตัวนี้ครับ 1,800 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับโอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากครับ ดูกันครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะหยุดตัวนี้ไว้นะครับ stop ไว้นะครับผม stop ตัวนี้ไว้แล้วก็ ต่อไปผมก็จะ ออกจากหน้าจอตัวนี้มานะครับผมจะปิดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นอย่างๆไปนะครับผมจะปิด ผมจะ disconnect ตัวนี้ไปนะครับ คือผมไม่ต่อ Wi-Fi ให้มันนะครับแล้วก็ จะออกจากตัวนี้ไปเลยนะครับด้วยการกดปุ่มเครื่องหมายเนี่ยครับตัวนี้กดออกมาหน้าจอหลักนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่มันจะออกมาหน้าจอตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับทีนี้ มาหน้าจอหลักแล้วเราจะมาเชื่อมต่อในส่วนอื่นๆนะครับ มาเชื่อมต่อกับUSB นะครับ USB หรือเรียกว่า Flash Drive นะครับผมเสียบเข้าไปมีไฟล์หนังในนี้นะครับ ผมเซฟหนังมาจาก YouTube ไว้แล้วนะครับ ดันเข้าไปเลยให้สนิทเลยนะครับปึ๊บเอาละครับ เมื่อเสียบสายนี้เข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเสียบสายนี้เข้าไปแล้วเราก็มาที่ คำว่า Media นะครับเห็นไหมครับเป็นรูปสัญลักษณ์ทางด้านซ้ายมือข้างๆไอ้แดงๆนะครับกดลูกศรมาทางขวามือเลยครับตรงนี้ ลูกศรมาทางขวามือเมื่อมันมาที่คำว่า Media แล้วก็กดปุ่มโอเคตรงกลางนะครับโอเคคือกลางๆตรงนี้ผมจะกดลูกศรกลับมานะครับนี่ครับคำว่า Media แล้วก็โอเคไปเลย ปึ๊บหลังจากโอเคแล้วมันจะมีคำว่า Movie Music Image นะครับมันอยู่ที่ Movie อยู่แล้วเราก็ Enter โอเคไปเลยครับ เมื่อกดโอเคเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับมันก็จะเจอไฟล์ภาพยนตร์ถ้าไม่เจอก็กดโอเคมันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ ไฟล์ภาพยนตร์เลี่ยงกันหลาบสาบเลยครับพี่น้อง เลื่อนจะดูเรื่องอะไรครับคุณผู้ชมครับ สมมุติว่าดูเรื่องนี้ก็กดโอเคไปอีกครั้งหนึ่งปุ่มโอเคปุ่มกลางนะครับแล้วมันก็จะโหลดไฟล์ภาพยนตร์มานะครับมาฉายนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับมาแล้ว สุดยอดจริงๆครับโอ้โหคุ้มค่าเลยครับคุณผู้ชมตัวนี้ Mini Projector Unic UC68 ครับตัวนี้โอ้โหคุ้มค่ามากครับไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย หรือแม้กระทั่งจะเสียบ USB เพื่อดูภาพยนตร์นะครับก็ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังครับคุณผู้ชมครับดูครับมาแล้วครับฉายแล้วครับนี่แหละครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับตัวนี้คุ้มค่าเหลือเชื่อครับ Mini Projector Unic UC68 ครับเชื่อมต่อมือถือแบบไร้สายได้เสียบ USB ดูภาพยนตร์ได้นะครับในราคาที่ถูกแสนถูกนะครับ 3,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ Mini Projector ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 3,000 บาทแค่นั้นเองครับดูภาพครับปิดไฟฉายนะครับผมปิดไฟนะครับแล้วคุณผู้ชมก็ดูภาพนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับนี่ครับ นี่คือ Mini Projector สีดำ Unic UC68 ครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายได้ดู YouTube ในโทรศัพท์มือถือได้ เสียบแฟลชไดรฟ์หรือว่าเสียบ USB นะครับเสียบแฟลชไดรฟ์เข้า USB ชมภาพยนตร์ได้แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับหรือจะเสียบเข้าที่ช่องต่อ HDMI ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่สุดยอดมากเลยครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเดี๋ยวผมเปิดไฟครับ นี่ครับผมเปิดไฟขึ้นมาแล้วก็ยังคงดูได้นะครับไม่ธรรมดาเอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมจะกด stop ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ครับผมก็จะออกมานะครับเดี๋ยวจะไปดูในส่วนอื่นๆนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะไปดูในส่วนอื่นๆนะครับด้วยการ เดี๋ยวกลับมาหน้าหลักก่อนนะครับนี่ครับผมจะเสียบสาย USB นะครับ ลากสาย USB มาเพื่อที่จะเปิดไฟล์ภาพยนตร์จากเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบเครื่อง เสียบสาย HDMI ขออนุญาตถอด USB ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับจะเป็นการโชว์ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมไปพร้อมๆกันเลยครับว่า เจ้า Unic UC68 ตัวนี้นั้นมัน แจ่มมันสว่างแล้วก็มันก็ครบครันไปด้วย ฟังก์ชันต่างๆนะครับครบเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวครับ ครบครันเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเสียบก่อนนะครับขออนุญาตเสียบนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ นี่ครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับเสียบนี่ผมเสียบ USB แล้ว ทีนี้ผมก็จะเปิดเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ผมนะครับตัวนี้ผมเสียบ USB เพื่อที่จะอ่านไฟล์นะครับเปิดมาแล้วนะครับ นี่ครับเปิดเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เสียบ USB แล้ว เสียบ HDMI แล้วขออภัยนี่สาย HDMI ที่ผมต่อมาจากเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์เครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับตัวนี้USB นะครับตัวนี้ HDMI เอาละครับมาแล้วเราก็กดปุ่มลูกศรมาทางขวาบนล่างเพื่อที่จะมาคำว่า HDMI เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปนะครับปึ๊บปึ๊บ มี wireless cat มาที่ setting มา HDMI นี่ครับ HDMI แล้วก็ enter ไปเลยครับ เมื่อ enter เข้าไปมันก็จะเจอเครื่องอ่านไฟล์เครื่องนี้แหละครับคุณผู้ชมครับรอสักครู่มาแล้วครับนั่นแหละครับดูนครับคุณผู้ชมครับ ดูนเครื่องอ่านไฟล์ mini player นะครับคุณผู้ชมครับรอสักครู่กำลัง loading อยู่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการฉายภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับเจ้า Unic UC68 ตัวนี้ครบครันแล้วก็คุ้มค่าสุดๆครับไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายหรือเสียบแฟลชไดรฟ์เข้า USB ชมภาพยนตร์เอาไปกันเลยครับไปชมภาพยนตร์ตัวอย่างครับ มาแล้วครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับดูครับภาพยนตร์ตัวอย่างเจมส์บอนด์ครับเปิดไฟนีออน1หลอด แม่ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับสุดยอดจริงๆครับสำหรับ Mini Projector Unic UC68 ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับดูครับไม่ธรรมดาเลยครับโอ้โห หลอด LED ใช้ได้ 20,000 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับ ฉายภาพยนตร์ติดต่อกันได้ 6 ชั่วโมงครับเพราะมีช่องระบายความร้อนที่เขาทำมาอย่างดีเลยครับตรงนี้แหละครับนี่ครับเห็นไหมครับเป็นช่องที่ระบายความร้อนได้อย่างดีเลยนะครับร้อนหน่อยไม่เป็นไรเพราะมันระบายความร้อนออกมานะครับ นี่คือสุดยอดของ Mini Projector Unic UC68 นะครับคุณผู้ชมครับ ค่ำคืนนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายนะครับในราคา 3,000 บาทนะครับขาย 3,000 บาทนะครับเครื่องนี้ถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านใดสนใจก็ รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ